สี3มิติตัดนะครับ ไฟก็สามารถเลือกได้จะเป็นสีฟ้าหรือสีขาวแบบนี้ก็ได้กันชนหน้านะครับตัวนี้กันชนหน้าเหล็กนะครับเราเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ครับเป็นของ Outlander ตัวนี้ก็จะมีแผงกันกระแทกนะครับผมสีแดง ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับเป็นไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้วยด้านข้าง ซุ้มล้อตัวนี้นะครับผมซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นสูง6นิ้วนะครับแบบปีหมุดนะครับหรือลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ลองพูดคุยกับผมได้นะครับเดี๋ยวเราแนะนำให้นะครับแบบไหนสวยแบบไหนไม่สวยแล้วมาล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กตัวนี้เป็นของ Oasis นะครับเป็นขีดแดงนะครับแล้วก็ยางจะเป็นยาง33 คูณ 12.5 R20 นะครับตัวนี้จะเป็นยางของ อาริซันนะครับยกตัวนี้จะเป็นการยก2นิ้วนะครับพอยก2นิ้วปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนปีกนกนะครับปีกนกตัวนี้เป็นของโยกนะครับปีกนกตัวนี้จะมีหน้าที่ปรับองศานะครับไม่ให้ กินยางด้านนอกนะครับ ด้านข้างตัวนี้เราก็จะใส่เป็นด้านข้างเป็นตัว กาบข้างนะครับแผงประตูให้มีมิติตัดกับสีแดงคันนี้นะครับผมคันนี้สีแดงนะครับเป็นการแรปสีนะเป็นสีแดงซาตินนะครับเป็นสีแดงด้านนั่นเองนะครับก็หลังคาครึ่งคันตัวนี้ก็แรปเป็นสีดำนะครับด้านบนนะครับผมตัวนี้ของ Hamer นะครับเราก็จะใส่เป็นตัวมีไฟเป็นแหลกหลังคานะครับผมแล้วก็มีไฟ ด้านข้างด้วยนะครับด้านหน้าก็มี roll bar เหล็กนะครับผมตัวนี้เป็น roll bar เหล็กของ Outlander เป็นทรงปืนนะครับผมก็จะมีไฟถอยนะครับผมแล้วก็จะมีไฟเบรกตรงที่4ด้วย มีไฟถอยนะครับด้านบนไม่พอด้านล่างตัวนี้ก็จะมีไฟถอยด้วย นะครับจะเป็นไฟถอยที่กันชนท้ายกันชนท้ายตัวนี้นะครับผมเป็นของ Outlander มีห่วงแดงนะครับชุดลากเรือเราก็แถมให้กับลูกค้าจัดเต็มอยู่แล้ว ฝาครอบกระบะท้ายนะครับผมตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับตัดนะครับผมจากฟอนต์ FORD ตัวนี้จะเป็นสีแดงตัดนะครับเพื่อให้เข้ากับตัวสติกเกอร์เขานะครับ การ wrap หลังการ wrap นะครับผมให้เข้ากับการ wrap แล้วก็ตัว อะคริลิกนะครับคำว่า Ranger ตัวนี้ขาดไม่ได้เลย ด้านข้างนะครับผมสติกเกอร์ตัวนี้ก็มีคำว่า Ranger นะครับให้ดูมีมิติมากขึ้นเพราะว่าถ้าเราไม่ติดสติกเกอร์ตัวนี้ก็จะล้นไปเกินไปนะครับแล้วก็ชุดครอบนะครับต่างๆก็จะเป็นสีดำด้านนะครับให้เข้ากันกับคอนเซปต์ตัวคันนี้เป็นสีด้านนะครับเป็นสีแดงซาตินก็คือแดงด้านนั่นเองมี smart keyless นะครับสามารถที่จะล็อกรถหรือปลดล็อกได้นะครับด้านบนนะฮะตัวนี้ไฟแก็บหลังคาตัวนี้ก็ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าตัวนี้เราสามารถปิดเปิดสวิตช์ได้นะครับไฟแก็บหลังคาด้านบน โอเคนะครับเห็นสวยๆคันนี้นะครับเป็น Ford Ranger นะครับผมตัวสปอร์ตนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผมจารึกที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ